สวัสดีครับ พี่น้องที่รักประชาธิปไตยที่รักทั้งหลาย จริงๆแล้วงานนี้มันก็ไม่เกิดที่นี่หรอกครับ หากไม่มีคุณสุเทพเทือกสุบรรณ นี่ก็นับว่าคุณสุเทพเทือกสุบรรณมีส่วนดีนะครับที่ทำให้พวกเรามารวมตัวกันได้ในขณะนี้หลายๆจังหวัด ทั่วทุกภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนืออีสานแล้วก็ภาคกลาง พี่น้องที่เคารพครับ คนกรุงเทพมหานครหรือจังหวัดกรุงเทพมหานครเนี่ยก็เป็นจังหวัดหนึ่งของประเทศไทย มึงปิดให้ตายสัก3 ปีประเทศนี้ก็อยู่ได้วะ แล้วสิ่งสำคัญพี่น้องที่เคารพครับ กรุงเทพมหานครก็เป็นฐานเสียงของพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งคนของพรรคประชาธิปัตย์ทั้งนั้นแหละชวนคนทางภาคใต้ขึ้นมาปิดกรุงเทพมหานครแล้วคนกรุงเทพมหานครที่ทำมาหากินอยู่มึงไม่เดือดร้อนหรือยังไงอะ ก็เหมือนกับทุบหม้อข้าวเองเผาบ้านตัวเองแล้วมึงจะอยู่บ้านตัวเองได้ยังไง แล้วประเทศไทยมีอยู่77 จังหวัดปิด1 จังหวัดมันก็เหลืออีกตั้งหลายจังหวัดครับพี่น้อง มึงไม่ให้กูอยู่กรุงเทพกูก็มาอยู่อยุธยาก็ได้วะ ไม่เห็นเดือดร้อนเลยนี่หว่า แต่พี่น้องที่เคารพครับ เมื่อเขามาปิดกรุงเทพ เราเมื่อความคิดเห็นต่างกับเขาเนี่ยเราก็ไม่ต้องการที่จะไปมีเรื่องกับเขาเราก็ขยับขยายมาอยู่ไกลๆไอ้พวกบ้านนั้นเดี๋ยวเชื้อบ้ามันจะติดครับพี่น้องครับ ก็มีที่ไหนล่ะครับ ประเทศในโลกที่เป็นเสรีประชาธิปไตย ใครๆก็อยากจะเลือกตั้งกันทั้งมีประเทศบ้านี่ประเทศเดียวที่คัดค้านการเลือกตั้ง แล้วที่มาคัดค้านการเลือกตั้งเนี่ย ก็มาจากพรรคการเมืองซึ่งเป็นพรรคเก่าแก่มึงจะเป็นพรรคการเมืองไปทำหมาอะไรล่ะ ก็สร้างพรรคการเมืองขึ้นมาเพื่อจะไปหาเสียงให้กับพี่น้องเมื่อมีการเลือกตั้ง แต่นี่พอมาถึงจังหวะหนึ่ง พอตัวเองแพ้เลือกตั้งเข้านานไปนานไปชิบหายแล้ววะเลือกตั้ง ต่อไปพวกกูจะไม่มามีอำนาจเด็ดขาดเพราะฉะนั้นอย่าเลือกตั้งกันเลยวะล้มเลือกตั้งแล้วครับมามีอำนาจกันดีกว่าวะ แล้วถ้าทำอย่างนั้นมึงเข้ามาได้ อีก3 วันกูไปมั่งแล้วจะเป็นยังไงล่ะประเทศนี้ เอาคนมา200,000เอาให้200,000เลย สมมุติว่าสำเร็จ นายกรัฐมนตรีเราก็ห่อเหี่ยวแล้วโดนพวกเหยียบพวกย่ำพวกทำลายย่อยยับ สุดท้ายมันก็ได้อำนาจไปผมว่าเอาเถอะวันแรกที่มึงได้อำนาจวันที่2กูไปเลยมึงจะเอากันไหม แล้วประเทศนี้มันจะอยู่กันยังไง ในเมื่อมันไม่อยู่ภายใต้กฎเกณฑ์กติกาพี่น้องที่เคารพครับ วันนี้ผมบอกได้เลยนะครับ ใครต่อใครหัวใจก็บอกว่าอยากปฏิรูป หลายๆอย่างประเทศนี้ต้องการปฏิรูปและมันตั้งแต่การเปลี่ยนแปลง2475มึงได้ปฏิรูปกันแล้วยังล่ะครับ ก็เป็นพรรคเก่าแก่กันมานานแล้วนี่ไอ้ตรงไหนดีชั่วมันก็รู้นี่แต่พอมึงแพ้การเลือกตั้งนานไปนานไปถ้าผมคิดจะปฏิรูปไอ้บ้า แล้วดูดิครับพี่น้องครับ การปฏิรูปของกปปส.เขาบอกอย่างอื่นกูไม่เอาทั้งนั้นกูไม่สนใจ ขอให้กูได้เข้ามาให้เกิดสุญญากาศและกูจะตั้งนายกเอากูจะตั้งสภาประชาชนเอาและกูเป็นคนไทยคนเหมือนกันกูจะยอมหรือครับนี่ก็พวกกูทั้งนั้นกูจะยอมหรือยังไง ถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็ไม่มีใครยอมใครหรอกครับพี่น้องที่เคารพ แล้วถ้ากลุ่มกปปส.เวลานี้มันขอเลยเถิดกันไปแล้วนะ พี่น้องเข้าใจนะครับ ว่าควายเรานี่ยอมถอยทุกอย่าง เอาละบอกได้เลยว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย เมื่อก่อนแรกเดิมทีพรบนิรโทษกรรมเอาแค่กลางซอยสุดท้ายก็ไปทะลุซอย แต่พอมีพี่น้องประชาชนมากหน้าหลายตาออกมาต่อต้านเอาละไม่ต้องเอากลางซอยก็ได้ไม่ต้องนิรโทษกรรมก็ได้ถอยนี่ตบมือให้รัฐบาลหน่อยดิที่เขาเชื่อฟังประชาชน นี่คือควายรัฐนะครับ ถอยมาแล้ว แล้วกปปส.ล่ะครับ ทำไมมึงถึงไม่ถอยมั่งล่ะ ถ้ามึงเห็นแก่ชาติเห็นแก่บ้านเมืองทำไมถึงมึงไม่ถอย ก็นายกรัฐมนตรียุบสภาแล้วมึงทำไมอยู่ให้นายกลาออกจากการรักษาการอีกแล้ววะ เห็นไหมพี่น้องที่เคารพ อธิบายง่ายๆให้เข้าใจแล้วทำไมมันไม่ถอย เพราะมันที่มันไม่ถอยเนี่ยมันนึกว่ามันมีแบ็คดีครับพี่น้องครับ สงสัยแบ็คเนี่ยไม่ได้สมโซดาว่ะสงสัยคงจะเป็นแบ็คเพลียวๆ จะเป็นแบ็คจะเป็นใครปีหาซาตานที่ไหนที่อยู่ข้างหลังเขาก็ตามแต่ แต่ทุกอย่างมันต้องทำภายใต้กฎเกณฑ์กติกาที่ประชาชนทั้งประเทศรับได้มันถึงจะอยู่กันได้ ถึงต้องบอกไงครับ ว่าการปฏิรูปประเทศนี้ ทุกคนแหละครับต้องการ แต่ความต้องการอยู่บนพื้นฐานตรงไหนครับ ถ้าเอาคุณสุเทพบอกว่าจะตั้งคนดีเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีลองบอกมาที่ว่าไอ้หน้าคนดีคนไหน ลองบอกมาสิ แล้วถ้าพวกเราพอใจอ๋อนี่ดีจริงมึงก็ไปเป็นเลยเอาแต่ประเทศนี้หาคนดียากพี่น้องครับ คนดีจริงๆไม่มี และอย่าพูดเลยว่าเป็นกลางไม่มีใครมาเป็นกลางในประเทศนี้ไม่มี มีพรรคมีพวกมีลูกมีเมียทั้งนั้นไม่มีทางแม้แต่ผมเองผมยังเลือกข้างสีแดงเลย แต่แดงเรามันไม่ใช่อันธพาล แดงเรามันแดงไปกับจุดยืนและหลักการประชาธิปไตยไม่ใช่เป็นพวกขี้ข้าอำมาตย์แล้วมาเป็นอันธพาลเพื่อทำลายชาติบ้านเมือง อย่างนี้เราไม่ทำกัน ให้มันหาทางออกและมันเดินไปข้างหน้าได้สิครับ เอาผมไปลงเลือกตั้งกล่าวว่าเป็นคนไทยเหมือนกันเกิดจังหวัดสุราษฎร์ธานี ถือเอกสารหลักฐานที่หัวหน้าพรรค อนุมัติแล้วว่าเอ้ยเอ็งไปลงเขตนี้แหละที่สุราษฎร์ธานีไปกับพี่เจ๋งและเพื่อนอีก4 คนทั้งหมดมันมี6 คนไปไม่ได้ครับพี่น้องครับ พอเข้าไปครับนั่นแหละมึงเอานกหวีดมาเป่า ผมไม่กลัวหรอกครับเสียงนกหวีด sniper กูก็ผ่านมาแล้วกูยังไม่สนใจเลย แต่ที่ไปเนี่ย เพื่อต้องการสร้างบรรทัดฐาน หลักการจุดยืนประชาธิปไตยให้ทั่วโลกเขาได้เห็น ว่าประเทศเมืองประเทศนี้เมืองนี้แล้วคนไทยตื่นตัวในการเลือกตั้งคนไทยต้องการให้บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตย ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ยังมีคนอย่างธนาวุฒิต้องการแบบนี้อยู่เหมือนกันครับ ผมอายเขานะครับ ที่นาเทพสุเทพเทือกสุบรรณ มาเป็นเลขาธิการกปปส.และต่อต้านการเลือกตั้งทำลายความวุ่นวายเสียหายหมดไม่ว่าเศรษฐกิจสังคมและการเมืองเพราะแกเป็นคนสุราษฎร์ธานีผมก็เป็นคนสุราษฎร์ธานีเวลาแกด่าแกไม่ได้ด่าว่าคนนี้เนี่ยบอกว่าคนสุราษฎร์ธานีเปรตที่ไพ่ คนสุราษฎร์ธานีทำไมมันเลวอย่างนี้ผมโดนด้วยนะครับ โดยเฉพาะเวลาผมขึ้นไปเหนืออีสาน เขาด่าสุราษฎร์ธานีผมบอกพี่ผมก็สุราษฎร์ธานีนะผมก็คนดีรักประชาธิปไตยนะอ้อกูลืมไปกูด่าไอ้เทพมันวะ นี่ไงครับ ผมจึงต้องลงไปกับพี่เจ๋ง เพราะเราต้องการให้บ้านเมืองเดินไปตามกฎเกณฑ์กติกา แต่มันเดินเข้าคูหาไปสมัครไม่ได้ เข้าไปหน่วยที่เขารับสมัครไม่ได้ที่ไม่ได้พี่น้องครับเพราะกกต.มันไม่เป็นใจให้เราไปสมัคร ถ้ากกต.ไม่รู้เห็นเป็นใจไม่มีทฤษฎีคบคิดอะไรต่างๆนานากับกปปส.แล้ว พวกผมเดินไปสมัครอย่างสบายเลย เพราะคน 400-500 คนถ้ากกต.ขอกำลังพลจากเจ้าหน้าที่ตำรวจจากเจ้าหน้าที่ทหาร สกัดกั้นขัดขวางหรือ แหวกแนวให้เราเดินเข้าไปสมัครก็สมัครได้ แต่นี่มันรู้เห็นเป็นใจกันทั้งจังหวัดเราถึงเข้าไปไม่ได้ขนาดเดินเข้าไปแล้วนะครับ นี่น้ำหน้าอย่างนี้แหวกเข้าไปแล้วกับพี่เจ๋งครับคนสัก500-600 หรือ 1,000 คน ก็ไม่กลัวครับเพราะเราถือใบสมัครไปเพื่อจะไปสมัคร เขาบอกนกหวีดใส่กูก็ไหว้ครับเพราะเราไปหาเสียงนี่ครับถ้าไม่ไหว้มึงมึงจะกายกูได้ยังไงวะ ทำหน้าที่หาเสียงเลยเป่าปี๊ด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 มาก็ยกมือไหว้ ยกมือไหว้ ส่วนเข้าไม่ได้ก็เป็นเรื่องที่เข้าไม่ได้จะเข้าได้ยังไงครับในเมื่อมันคล้องโซ่อยู่ กกต.มันก็ไม่มี เพราะฉะนั้นเราถึงกลับและก็สมัครไม่ได้ มันเลยมีปัญหาอยู่21เขตการเลือกตั้ง แต่หน้าที่ของกกต.หากสมมุติว่ามันลงคะแนนลงรับสมัครไม่ได้ว่างเว้นอยู่คุณต้องหาวิธีการไม่ใช่คุณผลักภาระไปให้ศาลโน่นศาลนี่โดยที่ตัวเองไม่รับผิดชอบเลยนี่มันละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับ แล้วจะไม่ให้เรามองได้ยังไงล่ะ ว่ากกต.ชุดนี้ ผมถือว่าดีกว่าชุดก่อนนะครับที่ดีกว่าชุดก่อนเพราะได้รับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งส่วนชุดก่อนนู้นนะครับไม่ได้รับโปรดเกล้ามาคมช.เขายัดยึดอำนาจก็ยัดเยียดให้พวกนี้เข้ามาทำหน้าที่แต่ผมว่าไอ้ดูดีแล้วกกต.ชุดก่อนมันน่าจะดีกว่าชุดนี้นะครับ นี่แหละครับเราถึงบอกกับพี่น้องว่าหลายหลายสิ่งหลายหลายอย่าง หลังจากยึดอำนาจ19 กันยายน 49 มันยังมีแผนบันไดสี่ขั้นยังอยู่เหมือนเดิม ก็พี่น้องดูสิครับ รัฐบาลที่แพ้การเลือกตั้งคือรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะขนาดแพ้การเลือกตั้งมันยังอยู่2 ปี 8 เดือนได้เพราะอะไรล่ะครับ เพราะเขาต้องการให้มันอยู่ แต่รัฐบาลที่ชนะการเลือกตั้งมา2 ครั้ง2 คราพรรคพลังประชาชนและพรรคเพื่อไทยอยู่มากกว่านายอภิสิทธิ์ไหมครับ เพราะอะไรอ่ะเพราะมันไม่ต้องการให้อยู่ไงมันต้องการทำลายสุดท้ายยุบพรรคแล้วก็พรรคพลังประชาชนก็ต้องให้คนอื่นมาเป็นรัฐบาล พรรคเพื่อไทยคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรชนะการเลือกตั้งมาเมื่อครั้งที่แล้ว3 กรกฎาคมปี 54ถล่มทลายอยู่ก็ได้แค่2 ปีก็ไปอีกเหมือนกันนะครับ ทำไมล่ะครับ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แพ้การเลือกตั้งมานะครับแต่ทำไมมึงอยู่ได้2 ปี 8 เดือนเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ เราจึงต้องบอกกับพี่น้องว่าตราบใด ที่ยังไม่มีการแก้ไขกฎเกณฑ์กติกา ไม่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยบ้านเมืองก็เหลวแหลกชิบหายอย่างนี้อยู่แล้วครับพี่น้องเชื่อผมเถอะ เอา ย้อนมาที่การปฏิรูปอีก พี่น้องว่าการปฏิรูปเนี่ย มันต้องปฏิรูปตั้งแต่รัฐธรรมนูญ ตราบใดที่รัฐธรรมนูญยังไม่เป็นประชาธิปไตยปฏิรูปไปมันก็ชิบหายอยู่วันยังค่ำนะครับ ก็รัฐบาลพรรคเพื่อไทยไงครับ เราเห็นว่ากฎเกณฑ์กติกามันไม่เป็นประชาธิปไตย ก่อนเลือกตั้งวันที่3 กรกฎาคมปี 54ก็ได้บอกกับพี่น้องในขณะไปหาเสียง หลายหลายคนรู้กันทั่ว ว่าถ้ารัฐบาลพรรคเพื่อไทยเข้าไปในวันนั้นปี 54จะเข้ามาแก้ไขกฎเกณฑ์กติกาคือรัฐธรรมนูญ แล้วก็จะต้องทำความแตกแยกให้ประชาชนคนไทยรู้รักสามัคคีคือสร้างความสมานฉันท์ในประเทศนี้นี่คือพรรคเพื่อไทยในปี54ที่เขาไปบอกกับพี่น้อง แต่พอเข้ามาตูมปั๊บพี่น้องเห็นไหมครับ รัฐบาลพรรคเพื่อไทย ที่รักษาการอยู่นี่นะครับ จะแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตย โดยการแก้ไขมาตรา 291 เพื่อให้มีการเลือกตั้งสสรกันทั้งประเทศและมาเขียนกฎเกณฑ์กติการ่างรัฐธรรมนูญกันใหม่ วาระหนึ่งผ่านวาระสองผ่านวาระสามไม่กล้าผ่าน ที่ไม่กล้าผ่านเพราะมีคนสกัดขัดขวางมีคนคัดค้านเพราะเขาไม่ต้องการให้กฎเกณฑ์เป็นประชาธิปไตยหากกฎเกณฑ์กติกาเป็นประชาธิปไตยไอ้พวกบ้านนั้นมันก็ไม่มีทางที่จะเข้ามามีอำนาจในประเทศไทยครับ นี่แหละครับ แล้วหน้าเทศของผมที่บอกว่าจะปฏิรูปจะปฏิรูปและคุณจะปฏิรูปยังไง ไหนลองบอกพิมพ์เขียวมาทีครับว่าคุณจะปฏิรูปอะไร ไม่มีทางหรอกครับ แค่วาทกรรมแค่วาทการแค่วาทะที่บอกให้สวยหรูงามๆบอกพี่น้องต้องปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง และปฏิรูปก่อนเลือกตั้งคุณจะต้องมีคณะกรรมการสภาประชาชน400 คน 300 คนจากสาขาต่างๆเขาเลือกเอา100 คนคุณสุเทพกปปสเลือกเข้ามา แล้วพวกผมอยู่ไหนอะครับ และประชาชนส่วนที่ไม่เอาด้วยกับคุณและประชาชนคนส่วนใหญ่ไปอยู่ตรงไหนครับ คุณจะเหยียบย่ำเหยียบไปเขาอยู่ที่ไหนอะ ไม่ให้สิทธิ์เขาเลยเลยครับ นี่แหละครับที่มันออกมา respect my vote ไงครับพี่น้องที่เคารพที่พี่เจ๋งบอกเมื่อกี้ ก็ให้เคารพในสิทธิ์ของคนอื่นบ้างให้เคารพในสิทธิ์ของพวกเราบ้างให้รู้จักกฎเกณฑ์กติกาบ้าง นี่คือสิ่งเหล่านี้มันถึงได้เกิดขึ้น วันนี้เราถึงต้องมาบอกกับพี่น้องและบอกไปถึงกองทัพ ว่านี่ไงครับหยุดรัฐประหารต่อต้านพวกกบฏ กลุ่มกปปสในเวลานี้มันไม่ต่างอะไรกับกบฏ แล้วคดีความของพวกกบฏก็เริ่มมาแล้ว เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องต่อต้านกลุ่มพวกกบฏเหล่านั้นอย่าให้เขาเหิมเกริมมากไปกว่านี้ และหยุดรัฐประหารต้องส่งสื่อไปถึงกองทัพ ว่าถ้ากองทัพคิดรัฐประหารในประเทศนี้มันก็อยู่ไม่ได้ เพราะณเวลานี้พี่น้องที่เคารพครับ โลกทั้งโลก ที่เป็นเสรีประชาธิปไตยเนี่ยเขาเอากับการเลือกตั้ง50 กว่าประเทศเขาส่งหนังสือมาชื่นชมนายกยิ่งลักษณ์มาแล้วก็ชื่นชมรัฐบาล ให้เกียรติ แล้วก็ชื่นชมบอกว่าต้องไปสู่การเลือกตั้งต้องไปสู่การเลือกตั้งนี่คือประเทศที่ก็เป็นประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นถ้าคุณรัฐประหารมันไม่ใช่เจอกับคนที่ใส่เสื้อแดงที่และคนที่รักประชาธิปไตย แต่มันจะต้องเจอกับนานาประเทศทั่วโลกที่เขาเป็นประเทศประชาธิปไตยไม่เอากับเขาด้วย เพราะฉะนั้นอย่างไรเสียครับพี่น้องที่เคารพ มันก็ต้องไปถึงการเลือกตั้ง แต่นั่นแหละครับ ในเมื่อกกต.เนี่ย เขาเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ เขาเข้ามาทำหน้าที่แต่เขาไม่ทำหน้าที่ ให้สมกับที่เขาได้เป็นคณะกรรมการการเลือกตั้ง เขาไม่ต้องการให้มันมีการเลือกตั้งและมันจะเลือกตั้งได้กันไหมครับ เห็นไหมพี่น้องที่เคารพ เมื่อ2 วันที่ผ่านมาเนี่ยทำหนังสือถึงนายกรัฐมนตรี ว่าให้เลื่อนการเลือกตั้งกันไปก่อน แล้วทำไมอ่ะ ที่การเลือกตั้งคุณยังให้เลื่อนได้แล้วทำไม28 เขตที่ผมสมัครไม่ได้คุณทำไมขยายเขตให้ได้วะ มันง่ายกว่าเยอะ ถ้าเลื่อนไปก่อนเนี่ยตามกฎหมายรัฐธรรมนูญเขาบอกว่ามันทำไม่ได้ เพราะเมื่อมีพระราชกฤษฎีกายุบสภาและมีการเลือกตั้งแล้วมันก็ต้องทำภายในระยะไม่ต่ำกว่า45 วันแล้วไม่เกิน60 วัน แต่ถ้ามีเหตุจำเป็นเนี่ยมันก็อาจจะขยายได้เป็นบางช่วงแต่ไม่เกิน180 วัน นี่ฮะกฎหมายมันชัดเจน แต่สำหรับการรับสมัครเนี่ย ในการรับสมัครเนี่ยเขาบอกว่าไม่น้อยกว่า5 วันครับ การรับสมัครที่ผมสมัครไม่ได้ การที่ไม่น้อยกว่า5 วันเพราะฉะนั้นถ้ามันมีปัญหาคุณอาจจะขยายการรับสมัครได้7 วัน8 วันหรือ10 วันก็ได้เพราะมันไม่น้อยกว่า5 วันนะ แต่นี่การเลือกตั้งพอเห็นพรรคประชาธิปัตย์ไม่ลงรับสมัคร พณท่านสมชัย ศรีสุทธิยากร ซึ่งเป็นกกต.ฝ่ายจัดการรับเลือกตั้งฝ่ายจัดการการเลือกตั้งอะไรประมาณนั้นแหละพยายามพูดตลอดเวลาเพราะแกเชียร์พรรคประชาธิปัตย์อยู่นะครับกกต.คนนี้ เสียดายครับ ถ้ามีการเลือกตั้งกันจริงๆเที่ยวนี้พรรคประชาธิปัตย์ไม่มีทางอยู่ในสภา แล้วแกกลัวครับขณะนี้พรรคประชาธิปัตย์กลัวแล้วครับถ้ามีการเลือกตั้งได้ปั๊บ เกิดมีรัฐบาลปุ๊บมีฝ่ายค้านปุ๊บไม่มีพรรคประชาธิปัตย์เข้าไปค้านในสภาสบายครับไม่มีใครเฟี้ยงแฟ้มไม่มีใครสร้างสถุนไม่มีใครไปบีบคอใครไม่มีใครไปทำร้ายใครสภาสบายครับ พอสภาเป็นที่เรียบร้อยเป็นที่น่าชื่นชมของประชาชนพลเมืองคนไทย การบริหารการจัดการต่างๆมันก็ราบรื่น สิ่งไหนดีมีประโยชน์ฝ่ายค้านที่เขามีคุณภาพฝ่ายค้านที่เขาแอบอิงกับฝ่ายประชาธิปไตยก็ให้นโยบายเหล่านั้นดำเนินการครับไปข้างหน้าแล้วประเทศจะพัฒนาขึ้นมาทันทีครับ เมื่อเห็นอย่างนี้พรรคประชาธิปัตย์ก็ชิบหายแล้ว ถ้าเป็นอย่างนี้ตายแน่ๆพรรคประชาธิปัตย์สูญพันธุ์แน่ๆก็เลยอาจจะไปคบคิดกับคุณสมชัยศรีสุทธิยากรก็ได้ ว่าไม่เอานะท่าน สิ่งที่ผมพูดไปผมพลาดไปแล้ว เพราะถ้ามีการ เลือกตั้งในวันที่2 กุมภาพันธ์ปี57นี้ตายแน่ๆมีพรรคเพียบตั้ง53พรรค54พรรค ที่มารับสมัครการเลือกตั้งครั้งนี้เพราะฉะนั้นเรื่อง 20% ไม่มีทางที่จะเป็นไปได้เพราะฉะนั้นถ้าครบจำนวน375 เขตบวกกับ125 ปาร์ตี้ลิสต์แล้วมันก็ครบ500 คนสบายสบายครับ พรรคประชาธิปัตย์เมื่อเห็นอย่างนั้นก็นึกเสียดายก็พยายามทำทุกวิธีทาง เพื่อให้การเลือกตั้งครั้งนี้ยืดเวลาไปก่อน นี่ครับ แต่ว่าทำอย่างไรครับในเมื่อรัฐบาลบอกว่ามาคุยกันสิถ้าทำได้ก็ลองดูสิมึงกล้าไหม จะไปเขียนกฎเกณฑ์กติกาใหม่มีพระราชกฤษฎีกาใหม่มันมีทางไปแบบไหนถ้าดูไปแล้วนักกฎหมายมาวิจารณ์กันแล้วดูกันอย่างทั่วทีมันทำไม่ได้เมื่อทำไม่ได้ก็สูญพันธุ์แน่ๆพรรคประชาธิปัตย์ถ้ามีการเลือกตั้ง ผมจึงต้องบอกกับพี่น้องประชาชนว่าเราต้องทนครับณเวลานี้เราไม่ได้กลัวกลุ่มกปปส.คุณจะอยู่ตรงนั้นคุณก็อยู่ไป เวลานี้ผมเข้าใจครับ ว่าพี่น้องประชาชนที่ใส่เสื้อแดงต้องการปะทะกับพวกคุณจริงๆจริงๆผมบอกให้เลย อยากจะเจออยากจะปะทะ แต่ว่าเพราะพวกผมขอร้องวิงวอนว่านั่นก็คือคนไทยนี่ก็คือคนไทยเพียงแต่ความคิดเห็นต่างกันแค่นั้นเอง แต่คุณทำเกินไปแล้วนะทำเกินไปแล้วนะจะบอกให้ เหลืออดครับ มีพี่น้องหลายๆคนโทรมาหาผม บอกว่าคุณธนาวุฒิเห็นมันไหมเห็นมันไหมเอากันสักทีนี่ผมไม่ต้องมากหรอกสัก100 คนตายเป็นตายเอากันเลยผมบอกไม่ได้ เราเป็นคนไทย ไอ้หน้าที่แบบนั้นให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาว่ากันไป ถ้าพวกผมยุส่งเหรอครับป่านนี้กรุงเทพวอดวายความเสียหายก็ตกเกิดขึ้นกับสองฝั่งไม่ว่าฝ่ายเขาและฝ่ายเรา เพราะฉะนั้นพวกเราไม่ต้องการจึงวิงวอนพี่น้องชาวเสื้อแดงทั้งหลาย ว่าเขาอยู่ตรงไหนเราไม่ไปใกล้เพราะเราไม่ต้องการการปะทะซึ่งหน้าหากปะทะกันมันก็วอดวายกันทั้งสองฝั่งบาดเจ็บล้มตายเราไม่ต้องการอีกแล้วครับ แต่ถ้าคุณจะอยู่คุณก็อยู่ไปอยู่ในส่วนของคุณถ้ามันต้องการสร้างความวุ่นวายสร้างสถานการณ์ให้ปั่นป่วนวุ่นวายมันแหละทำกันเองยิงกันเองฆ่ากันเองเพื่อให้ทหารเข้ามารัฐประหารกับพี่น้องที่เคารพ แล้วเหตุการณ์อย่างนี้เขาคิดทำกันนะครับ มีสายผมรายงานมาบอกว่าพี่น้องเสื้อแดงอย่าเข้าไป เป็นอันขาดเดี๋ยวเขาจะใช้ช่องทางตรงนี้แหละครับสร้างสถานการณ์ปั่นป่วนให้เกิดความวุ่นวายเพื่อต้องการสร้างสะพานให้กับทหารเข้ามารัฐประหาร เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เคารพวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง ที่เรามาสู้รบมาสร้างสัญลักษณ์ ว่าคนอย่างเราเนี่ย ไม่ต้องการให้บ้านเมืองมีอำนาจนอกระบบเข้ามาจัดการ ถ้าจะมีรัฐบาลเปลี่ยนผ่านอย่างไรก็ให้มันเป็นไปตามกฎเกณฑ์กติกาของประชาธิปไตยครับ ไปได้ครับ มาแบบไหนอย่างไรให้เดินตามกระบวนการตามกฎหมาย การต่อสู้ของฝ่ายเขาและฝ่ายเรามันต่างกันครับ ฝ่ายเราเราเดินตามกฎหมายแต่ฝ่ายเขาเดินนอกกฎหมายมันทำผิดกฎหมายเราที่ถูกกฎหมายครับ เพราะฉะนั้น ให้พี่น้องสบายใจและมั่นใจเถอะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีแบ็คไม่มีเส้นสายใหญ่โต แต่เราก็อยู่บนความถูกต้อง แล้วโลกเขาเอากับเราครับพี่น้องที่โลกเขาเอากับเราเราเป็นนักประชาธิปไตยมุ่งสู่การเลือกตั้งวันที่2 กุมภาพันธ์ที่ถึงนี้ครับสวัสดีครับ
ธนาวุฒิ วิชัยดิษฐ์ครับตบมือครับพี่น้องครับ